สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็ขออภัยนะครับวันนี้มาดึกไปสักหน่อยนะฮะแต่ก็แวะมานิดนึงนะฮะก็เป็นคลิปนี้นั่นเองนะฮะหลายๆคนน่าจะดูไปหมดแล้วแหละก็เป็นลิซ่ากับ Kentaro นะฮะต้องบอกว่าหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าลิซ่ากับ Kentaro เนี่ยเขามาทำคอนเทนต์เพลงชิลด้วยกันมันเป็นเรื่องที่ว้าวมากแต่ทว่าเขาสองคนโคจรมาเจอกันได้ยังไงแล้วทำไมถึงดูสนิทสนมขนาดนี้นะฮะถึงขั้นเอามือดึงเสื้อเข้ามาเต้นด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าความเห็นที่อยู่บนโซเชียลเนาะหลายๆคนก็ตั้งคำถามกันเยอะครับซึ่งหลักๆเลยก็ประมาณว่าลิซ่ากับ Kentaro มาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันได้ไงอย่างที่สองก็คือทั้งคู่ไปเจอกันมาตอนไหน <laughs> เอาเวลาตอนไหนไปเต้นด้วยกันอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือสองคนนี้มีงานอะไร collab กันหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูจากการแต่งตัวของน้องแล้วก็คาดเดาไปว่าน้องเนี่ยกำลังถ่ายงานอะไรอยู่นะเออก็ต้องบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอกันตอนที่น้องไปญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกคน ซึ่งแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ต่างก็หวีดนะครับแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยก็สนุกกันใหญ่เลยนะฮะที่มีหนุ่ม Kentaro โผล่มาเนาะส่วนแฟนคลับของหนุ่ม Kentaro นะฮะเขาก็มีความสุขกันใหญ่เลยนะครับต่างฝ่ายต่างมีความสุขเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าสองคนนี้จะโคจรมาเจอกันได้นะฮะเป็นอะไรที่แหม่ลิซ่านี่มีอะไรให้ว้าวเสมอจริงๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเพลงชิลกำลังมาแรงมากๆเลยนะครับคือแอดจะบอกว่าฟังแล้วมันติดหูมากๆเลยทุกคนแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังแล้วสนุกมากๆส่วนตัวคือแอดชอบมากแล้วก็จะบอกว่าเป็นเพลงที่แอดฟังบ่อยที่สุดในอัลบั้ม Alter Ego ของน้องก็ว่าได้นะฮะคือฟังบ่อยกว่า Fuck Up the World นะฮะคือส่วนตัวค่อนข้างชอบเพลงนี้เนาะซึ่งตอนนี้น้องก็ทราบดีแล้วนะฮะว่าเพลงนี้เนี่ยแหมกำลังไวรัลเลยนะฮะเพราะว่าก็มีแฟนคลับบอกกับน้องด้วยใช่ไหมฮะที่บอกว่าโอ้โหลิซ่ารู้ไหมว่าเพลงชิลตอนนี้มันกำลังโด่งดังมากไวรัลมากนะฮะน้องก็รับทราบนะฮะเราแอดก็เชื่อว่าน้องก็น่าจะเดินงานนะฮะก็เรียกได้ว่า โปรโมทชิลกันไปยาวๆนะครับงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงหน้า B-side ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยแซงหน้า A ไปแล้วนะฮะก็เหมือนตอน Money เลยจำได้ไหมฮะที่แซงเพลงหน้า A อย่างลลิสาไปได้นะฮะก็ต้องบอกว่าชิลก็น่าจะเป็นสไตล์นั้นแหละซึ่งแหมเพลงดีจริงๆแอดชอบมากๆนะฮะคือจะบอกว่าเพลงหน้า A ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันฟังได้ทุกวันมันฟังได้ทุกเวลาเพราะว่าแบบมันชิลมันไม่ต้องการที่แบบอะไรมากมายสบายๆมันก็เลยเหมาะที่จะเปิดทุกวันชิลๆนั่งกินข้งกินข้าวฟังเพลงกินน้ำก็เปิดได้ตลอดนะฮะอ่ะก็แวะมาเจอกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม